คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ดิฉันอาจารย์ดร.ทยา ดำรงฤทธิกุลทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ หัวข้อที่จะมาพูดคุยกันวันนี้ เรื่องเมื่อสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP สูง ต้องกังวลไหม อย่างที่ทุกท่านทราบกันนะคะว่านับตั้งแต่ไวรัสโควิด -19 เริ่มแพร่กระจายไปทั่วโลก เศรษฐกิจโลกประสบกับภาวะวิกฤตที่รุนแรง กระทบทั้งเศรษฐกิจ ตลาดการเงิน สาธารณสุข สังคม และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วทุกมุมโลก และเพื่อเป็นการเยียวยานะคะ แล้วก็บรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์เหล่านี้ รัฐบาลทั่วโลกนะคะ ต่างอัดฉีดเงินจำนวนมหาศาลเลย เพื่อหวังที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ และก็ช่วยเหลือภาคธุรกิจและครัวเรือนต่างๆ บรรเทาผลกระทบที่ได้รับนะคะ จากวิกฤตโควิดนะคะ จนส่งผลให้หนี้สาธารณะทั่วโลกปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็สูงเป็นประวัติการณ์เลยในหลายประเทศนะคะ ซึ่งถึงแม้วิกฤตจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ แต่หนี้สาธารณะในหลายประเทศก็ยังคงอยู่ที่ระดับสูงอย่างต่อเนื่อง นะคะ ก่อนอื่นนะคะ มาทำความรู้จักกับ คำว่าหนี้สาธารณะก่อนนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยนะคะ หนี้สาธารณะเนี่ยอาจจะเป็นหรือหนี้ที่กู้นะคะ ที่รัฐบาลกู้มานะคะ แล้วก็ต้องชำระคืนในอนาคตนะคะ ด้วยการหารายได้ อาจจะเป็นจากการจัดเก็บภาษีจากประชาชนและภาคธุรกิจนะคะ หนี้เนี่ยโดยทั่วไปประกอบด้วย2ส่วนก็คือจะเป็นหนี้ในประเทศนะคะ ก็จะมีเจ้าหนี้อย่าง ธนาคารพาณิชย์ในประเทศ สถาบันการเงินในประเทศนะคะ หรือรวมถึงประชาชนก็ตามนะคะ ผ่านทางการออกพันธบัตรรัฐบาล หรืออย่างหนึ่งก็จะเป็นหนี้ต่างประเทศนะคะ ก็คือหนี้ที่กู้ยืมมาจากหน่วยงานด้านการเงินระหว่างประเทศ อาจจะเป็น World Bank อาจจะเป็น IMF หรืออาจจะเป็นธนาคารพัฒนาเอเชียนะคะ ซึ่ง นักลงทุนจากต่างประเทศนะคะ ฉะนั้นหนี้ต่างประเทศเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าหนี้ภายในประเทศ เพราะว่ามีความเสี่ยงจากการผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ โดยปกติเนี่ยนะคะในการวัด ขนาดของ หนี้สาธารณะนะคะก็ ที่นิยมใช้ก็จะเป็นการวัดอัตราส่วนหนี้สาธารณะต่อผลผลิตมวลรวมภายในประเทศนะคะหรือที่รู้จักกันว่า debt to GDP ratio ซึ่งตัววัดเนี่ยนะคะจะเป็นตัววัดภาระหนี้ของภาครัฐหรือหนี้ที่รัฐบาลกู้มาเทียบกับขนาดของระบบเศรษฐกิจในประเทศนะคะจะเป็นการบอกว่าประเทศผลิตได้เท่าไรและมีหนี้เท่าไรในแต่ละปี ซึ่งสามารถใช้เป็นตัวบ่งชี้ถึงความสามารถในการชำระหนี้ได้นะคะโดยถ้าประเทศไหนเนี่ยมีอัตราส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ต่ำ แสดงว่าประเทศนั้นได้ ผลิต ปริมาณสินค้าและบริการในระดับที่มากพอและน่าจะทำกำไรที่สูงมากพอที่จะสามารถชำระหนี้คืนได้ นะคะในขณะเดียวกัน ถ้าประเทศที่มีสัดส่วนหนี้ต่อ GDP สูง อยู่ในระดับที่สูงนะคะประเทศนั้นก็จะมีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้สูงนะคะซึ่งการที่มีสัดส่วนหนี้ต่อ GDP สูงก็จะส่งผลกระทบต่อทั้งตลาดการเงินในประเทศและต่างประเทศด้วย คำถามที่ได้ยินบ่อยครั้งนะคะก็คือว่า แล้วเมื่อสัดส่วนหนี้สาธารณะสูง จะนำไปสู่วิกฤตหนี้สาธารณะเสมอไปหรือเปล่านะคะใน ที่นี้เราก็จะ พูดถึงโดยใช้ญี่ปุ่นนะคะประเทศญี่ปุ่นเป็นกรณีศึกษา จะเห็นได้ว่าหนี้สาธารณะของญี่ปุ่นเนี่ย สูงมากนะคะอยู่ที่ระดับมากกว่า 100% ของ GDP มายาวนานและมากกว่า 2 ทศวรรษนะคะ และจากข้อมูลล่าสุดในเดือนมีนาคมปีนี้นี่เองนะคะหนี้ของญี่ปุ่นแตะอยู่ที่ระดับ 263% ต่อ GDP นะคะสูงที่สุดในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว นะคะ หรือถ้าย้อนไปดูก็จะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ย เป็นประเทศที่สามารถอยู่ ในระดับหนี้ที่สูงมายาวนานอย่างต่อเนื่องกว่า 20 ปี นักเศรษฐศาสตร์หลายท่านนะคะ เมื่อเห็นหนี้ของญี่ปุ่นที่สูงก็ได้มีการคาดการณ์กันว่า ภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้นนะคะของภาครัฐเนี่ย แน่นอนว่าส่วนใหญ่มาจากค่าใช้จ่ายประกันสังคมอันเนื่องมาจากการเข้าสู่สังคมสูงวัยของ ญี่ปุ่น population aging ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก่อให้เกิดปัญหาทางด้านการคลังและนำมาซึ่งหนี้ที่สูงนะคะแล้วเขาก็เชื่อกันว่าน่าจะมีก่อให้เกิดวิกฤตหนี้สาธารณะในที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม จนถึงปัจจุบัน วิกฤตหนี้ของญี่ปุ่นก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะแต่ในทางกลับกันเมื่อไปดู ตัวเลขสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ของบางประเทศเช่นอาจจะเป็นประเทศศรีลังกานะคะซึ่งมีสัดส่วน หนี้สาธารณะอยู่ที่ประมาณ 113.8% นะคะซึ่งน้อยกว่าประเทศญี่ปุ่นมากแต่ ศรีลังกากลับเผชิญวิกฤตหนี้สาธารณะในปีที่แล้ว นะคะฉะนั้นจากตัวอย่างของสองประเทศเนี่ยกรณีศึกษาของสองประเทศนี้ก็บ่งชี้ว่าการดูเพียงแค่ตัวเลขหนี้สาธารณะต่อ GDP อย่างเดียวไม่เพียงพอนะคะหนี้สาธารณะตัวเรโชเนี่ยต่อ GDP เนี่ยไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ได้อย่างถูกต้องซะทีเดียวเกี่ยวกับ ความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้นะคะ จำเป็นจะต้องดูที่รายละเอียดอื่นๆในงบการเงิน ของภาครัฐด้วย เช่นในส่วนของ หนี้สินสุทธิ net liability ขนาดของสินทรัพย์ทั้งหมดที่ภาครัฐมีสินทรัพย์ไปทางไหนบ้างอยู่ที่ไหนบ้าง รายได้ที่เกิดขึ้นจากสินทรัพย์ของภาครัฐนะคะ ว่า generate รายได้ได้มากน้อยเพียงใดนะคะสิ่งเหล่านี้ประกอบกันนะคะก็จะเป็นตัวช่วยบ่งชี้ถึง ความสามารถของประเทศในการหักกบหนี้สินที่มีอยู่ได้นะคะหรือบ่งบอกถึงแนวโน้มในอนาคตในความสามารถในการชำระหนี้คืนได้นะคะ นอกจากนี้นะคะเมื่อเรามาพิจารณาที่งบการเงินของญี่ปุ่นในรายละเอียดนะคะก็จะเห็นได้ว่าหนี้สาธารณะส่วนใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนี้ที่ถือจากภายในประเทศนั่นเองนะคะเช่นจากกองทุนประกันสังคม Social Security Fund หรือโดยเฉพาะผู้ถือรายใหญ่เลยของหนี้ของญี่ปุ่นก็คือธนาคารกลางของญี่ปุ่น ถือครอง ประมาณ 43% นะคะของหนี้สาธารณะทั้งหมดหรือถ้านับเป็นสัดส่วนของ GDP ก็เกือบก็ประมาณ 100% ของ GDP นะคะจากตัวเลขในเดือนมีนาคม ปีนี้นะคะ หนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่ถือภายในประเทศขณะเดียวกันนะคะเมื่อมาดูทางด้าน assets ก็จะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีการถือสินทรัพย์จากต่างประเทศจำนวนมากนะคะเป็นสัดส่วนส่วนใหญ่ก็คือสินทรัพย์จากต่างประเทศ ปัจจัยเหล่านี้ประกอบกันนะคะก็หมายความว่าความเสี่ยงจากการที่จะผิดนัดชำระหนี้ภายนอกเนี่ยก็จะน้อยลงเพราะหนี้ส่วนใหญ่ก็คือเป็นหนี้ของ ภายในประเทศนั่นเองนะคะในทางตรงกันข้ามถ้ากลับมาดูที่ประเทศที่มีวิกฤตหนี้เช่นประเทศศรีลังกาประเทศกรีซเนี่ยหนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่กู้ยืมมาจากต่างประเทศหรือ external debt นะคะฉะนั้น มันก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนประกอบด้วยนะคะฉะนั้นเมื่อหนี้ต่างประเทศถึงกำหนดที่ต้องชำระ แต่รัฐบาล เริ่มขาดสภาพคล่องผิดนัดชำระหนี้แน่นอนส่งผลกระทบให้สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ ในการชำระหนี้หรือ Rating Agency ปรับระดับ Rating ระดับความน่าเชื่อถือลง สิ่งนี้ส่งผลให้ ต้นทุนในการกู้ยืมเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนนะคะคนที่ใช้กู้ยืมก็มีความเสี่ยงมากขึ้นการที่เขาจะยอมแบกรับความเสี่ยงมากขึ้นเขาก็จะต้อง ให้ดอกเบี้ยต้องเพิ่มขึ้นด้วย นะคะเพราะฉะนั้นและเมื่อสัดส่วนของหนี้สูง ความน่าเชื่อถือลดลง ภาระการกู้ยืมเพิ่มสูงขึ้นจากอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น เมื่อนักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจในสถานการณ์ภายในประเทศก็เกิดการไหลออกของเงินทุนประกอบกับขณะนั้นเศรษฐกิจมีการเติบโตที่ช้าลงในที่สุดก็นำมาสู่วิกฤตหนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ในกรณีของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งที่สามารถช่วยให้ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถมีงบประมาณขาดดุลอย่างต่อเนื่องและยังคงอยู่ได้กับอัตราสัดส่วนหนี้ที่สูงก็เป็นเพราะการมี return gap ที่กว้างระหว่าง asset แล้วก็ liability นะคะกล่าวคือการที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีการใช้นโยบายในการคงดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับต่ำอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ภาคครัวเรือนของญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ถือ asset ที่มี low return อยู่แล้ว ทำให้การกู้ยืมเงินของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นในรูปของการออกพันธบัตรรัฐบาล เผชิญกับภาระทางด้านดอกเบี้ยจากการกู้ยืมในประเทศที่ต่ำมากนะคะกู้ยืมได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำขณะเดียวกัน รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ย ถือสินทรัพย์ส่วนใหญ่ เป็นหุ้น เป็นพันธบัตรต่างประเทศเป็นหุ้นต่างประเทศหุ้นในประเทศซึ่งมีลักษณะเป็น high risk high return assets นะคะกล่าวคือก็คือมีผลตอบแทนค่อนข้างสูง ดังนั้นนะคะความต่างของ return จาก asset แล้วก็ liability นี้หรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือเขาสามารถที่จะกู้ได้ในราคาที่ถูกและนำเงินที่กู้ไปลงทุนไป generate income ผลตอบแทนที่สูง แกปส่วนนี้ก็จะมีส่วนช่วยบรรเทาปัญหา ของงบประมาณขาดดุลในญี่ปุ่นเนื่องมาจากสังคมผู้สูงวัยได้นะคะ เมื่อเรากลับมามองที่ ประเทศไทย หนี้สาธารณะของไทยเนี่ยปรับสูงขึ้นมากหลังวิกฤตโควิด -19 นะคะโดยในปี 2019 หนี้สาธารณะต่อ GDP ของประเทศไทยอยู่ที่ระดับ 41% นะคะซึ่งต่ำกว่าระดับเพดานหนี้เดิม ที่กำหนดไว้ที่ 60% อยู่มาก แต่พอมีโควิดนะคะทำให้เกิดการปรับ หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นกว่า 20% ปัจจุบันนะคะปรับเพิ่มมาอยู่ที่ระดับ 62% นะคะซึ่งได้ทะลุระดับเพดานหนี้เดิมไปแล้วนะคะแล้วก็คาดว่ามีโอกาสจะแตะระดับเพดานหนี้ใหม่ ที่ได้มีการขยายเพดานหนี้ไปเมื่อปีที่แล้วตั้งไว้ที่ระดับ 70% นะคะ สามารถจะแตะเพดานหนี้ใหม่นี้ได้ หากรัฐบาลเนี่ยไม่ระมัดระวังนะคะในการใช้งบประมาณ นะคะซึ่งมีการคำนวณก็เชื่อกันว่า ในระยะเวลาไม่ถึง10ปีอาจจะแตะเพดานหนี้ระดับใหม่ได้หากรัฐบาลมุ่งเน้นนโยบายนะคะที่เป็นลักษณะของการเพิ่มการขาดดุลการคลังอีกนะคะ ดำเนินนโยบายในเชิงสวัสดิการประชานิยมให้เงินสนับสนุนหรือเป็นการแจกเงินนะคะ ซึ่งจะทำให้เร่งให้ตัวหนี้เพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็นโยบายเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ไม่ยั่งยืนหรือกระตุ้นในระยะสั้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าภาครัฐไม่มีการปฏิรูป แนวทางในการเพิ่มรายได้นะคะโดยเฉพาะจากภาษีอากรหรือไม่มีแนวทางในการลดการใช้จ่ายส่วนอื่นเพื่อมาชดเชยรายจ่ายที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะก็มีการเชื่อกันว่าน่าจะแตะเพดานหนี้ใหม่ที่ 70% ได้ในไม่ถึง10ปีนะคะข้างหน้า งั้น ประเทศไทยนะคะก็กำลังเผชิญกับความท้าทายมากขึ้นนะคะในประเด็นของหนี้สาธารณะนะคะซึ่งหากย้อนไปดูข้อมูลในอดีตนะคะก็จะพบว่ารัฐบาลของไทยเนี่ยมีการขาดดุลการคลังเชิงโครงสร้างมาอย่างต่อเนื่องเลยหลายสิบปีนะคะอีกทั้งหนี้สาธารณะไทยก็จะมีแนวโน้มเติบโตขึ้นทุกๆปีโดยเฉพาะการที่สังคมประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุก็จะยิ่งส่งผลเสียต่อหนี้สาธารณะ ยิ่งกระตุ้นให้หนี้สาธารณะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เพราะการที่แนวโน้มโครงสร้างประชากรเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนย่อมกระทบความสามารถในการเก็บรายได้หรือรายจ่ายของภาครัฐ ในส่วนของรายได้นะคะหลักของภาครัฐจากภาษีอากร การที่มีเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุก็หมายความว่าจำนวนคนที่รัฐบาลจะเก็บภาษีได้ ก็จะ ลดลง จากการที่รายได้ของครัวเรือนลดลงนะคะ ซึ่งสวนทางกับรายจ่ายของภาครัฐที่กำลังจะสูงขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายในหมวด สังคมสงเคราะห์ค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะหรือสวัสดิการต่างๆนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะเมื่อเข้ามาดูที่งบประมาณด้านรายจ่ายในรายละเอียดก็จะพบว่า สัดส่วนของงบที่ถูกจัดสรรไปในการลงทุนนะคะโดยเฉลี่ยแล้วในอดีตของไทยก็เป็นประมาณแค่ 14% เท่านั้นของการเบิกจ่ายทั้งหมด ซึ่งตัวเลขที่ต่ำเนี่ยสะท้อนว่าการจัดสรรงบของภาครัฐอาจผลักดันให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวได้ค่อนข้างน้อยนะคะ ซึ่งก็อาจจะไม่ช่วยเพิ่มความสามารถในการชำระหนี้ในอนาคตได้ เมื่อพูดถึงประเด็นว่าเอ๊ะแล้วหนี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็อาจจะเกิดข้อสงสัยว่าแล้วยังไงล่ะ อะไรคือผลกระทบล่ะ หาก เศรษฐกิจไทย มีภาระหนี้ของภาครัฐที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในอนาคตนะคะ สรุปหลักๆนะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่ เรามีปัญหาทางด้าน การขาดวินัยทางการคลังหรือการที่หนี้ของภาครัฐสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ย สรุปได้เป็นประเด็นหลักๆก็คือว่า ข้อแรกนะคะ การที่หนี้ภาครัฐเนี่ยสูงขึ้น ก็จะไป ลดขีดความสามารถนะคะในการดำเนินนโยบายการคลัง เพราะเรามีลิมิตว่าห้ามใช้ ก่อหนี้เกิน 70% นะคะถ้าเกิดว่าหนี้ตอนนี้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเกือบจะแตะ 70% ฉะนั้นมันก็ limit ความสามารถในการใช้นโยบายการคลังในอนาคต ถึงแม้ว่าเราคิดว่าเรายังมีพื้นที่อยู่นะคะ เพราะนี่เรายังไม่แตะยังเหลืออีกตั้งเกือบ 10% แน่ ถึงจะถึงเพดานหนี้ใหม่ แต่ถ้าเรากลับย้อนกลับไปคิดดูนะคะ ในช่วงที่เกิดโควิด รัฐบาลก่อหนี้เพิ่มสูงประมาณ 20% ของ GDP เลยนะคะ ฉะนั้นพื้นที่ที่เหลือประมาณแค่ 10% อาจจะไม่เพียงพอนะคะ เพิ่มความเสี่ยงในการดำเนินนโยบายการคลังได้ หากในอนาคตประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจหรือช็อคเกิดขึ้นมาอีกนะคะ จะทำให้นโยบายการคลังไม่มีบทบาทเท่าที่ควร ไม่สามารถช่วยได้เท่าที่ควรนะคะ ประเด็นถัดมานะคะ ถ้าเกิดว่าสัดส่วนของหนี้ต่อ GDP เพิ่มสูงขึ้นเนี่ย แน่นอนว่าจะส่งผลต่อการ จัดลำดับความน่าเชื่อถือของประเทศนะคะ สถาบันเครดิตเอเจนซี่เรตติ้งเอเจนซี่ต่างๆ อาจจะปรับลดเรตติ้งของประเทศเราลงได้นะคะ เนื่องมาจากเห็นว่าหนี้เราสูง เริ่มมีความเสี่ยงจากการไม่สามารถชำระหนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการปรับลำดับลง ก็จะส่งผลให้ ต้นทุนการกู้ยืมของภาครัฐปรับตัวสูงขึ้น จากอัตราดอกเบี้ยกู้ยืมที่จะปรับตัวสูงขึ้น นั้นภาระจากการก่อหนี้ก็จะยิ่งสูงขึ้นไปด้วยนะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่สำคัญก็คือว่า ถ้าประเทศมีสัดส่วนของหนี้ต่อ GDP ที่สูงแน่นอนกระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศ ก็จะทำให้อาจจะเกิดการไหลออกของเงินทุนนะคะ เงินทุนต่างชาติไหลออก เงินทุนในประเทศไหลออกนะคะ ฉะนั้นสร้างแรงกดดันต่อ ค่าเงินของประเทศไทยนะคะอาจจะเกิดในเมื่อเงินไหลออกก็ส่งผลให้ค่าเงินของประเทศไทยอาจจะอ่อน ตัวลงนะคะ และสถานการณ์จะยิ่งเลวร้ายมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าประเทศกู้ยืม ส่วนใหญ่เป็นเงินตราต่างประเทศ ก็จะทำให้มูลค่าหนี้เพิ่มสูงขึ้นเมื่อเรา convert เข้าไปสู่ domestic currency นะคะหรือกรณีที่ประเทศต้องพึ่งพาสินค้านำเข้ามากการที่ค่าเงินอ่อนตัวลงก็จะทำให้เราต้องนำเข้ามาในราคาที่สูงขึ้นทำให้ประเทศอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะคะ นั้นเมื่อเงินเฟ้อสูงขึ้นส่งผลต่อเนื่องไปทำให้ธนาคารกลางในประเทศต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อ ต้นทุนการเงินสูงขึ้นนี้ในประเทศก็ยิ่งซ้ำเติมปัญหาหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ นั้นทั้งนั้นก็คือประเด็นหลักๆว่าทำไมเราต้อง กังวลนะคะถ้าเกิดว่า หนี้สาธารณะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆแน่นอนมันมีผลกระทบกับระบบเศรษฐกิจนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะแต่ถ้ากลับมาดูที่ ตัวเลขหนี้สาธารณะของไทยต่อ GDP เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆก็จะพบว่าของประเทศไทยเนี่ย ยังไม่สูงมากเท่าไหร่นะคะเมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วหรือกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่เข้าสู่ภาวะวิกฤตหนี้นะคะประกอบกับเมื่อเข้ามาดูในงบประมาณนะคะหนี้สาธารณะของไทยเกือบทั้งหมดก็คือประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 98% นะคะเป็นหนี้ในประเทศนะคะมีเพียงประมาณ 2% ที่เป็นหนี้ที่กู้ยืมจากต่างประเทศนะคะตัวเลขอาจจะมีการเพิ่มขึ้นในปัจจุบันนิดหน่อยนะคะ ต้นทุนการกู้ยืมของรัฐบาลไทยในรูปพันธบัตรรัฐบาลก็ยังอยู่ใน ต้นทุนที่ต่ำอยู่อัตราดอกเบี้ยต่ำอยู่นะคะอย่างไรก็ตามนะคะประเด็นทางด้านหนี้สาธารณะของไทยก็ยังเป็นสิ่งที่รัฐบาลก็ไม่ควรที่จะมองข้ามนะคะแล้วก็ควรจะหาแนวทางบริหารจัดการอย่างจริงจังนะคะเพราะถ้าปล่อยไว้จากที่ไม่น่าเป็นห่วงอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ได้นะคะ ทั้งนี้ทำยังไงล่ะ รัฐบาลก็ การก่อหนี้เนาะจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะคะขึ้นอยู่กับการนำเงินไปใช้ว่านำเงินไปใช้ในทางที่ถูกหรือเปล่า นะคะฉะนั้นรัฐบาลควรที่จะยกระดับการใช้จ่ายนะคะโดยมุ่งเน้นไปในส่วนที่น่าจะสร้างประโยชน์ให้กับเศรษฐกิจในระยะยาวได้มากที่สุดเช่นอาจจะเป็นการกู้ยืมเงินมาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเพื่อรองรับการลงทุนของภาคเอกชนหรือเพิ่มการจ้างงานในประเทศหรือจะเป็นการกู้ยืมมาเพื่อลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่ง น่าจะยกระดับหรือเพิ่ม productivity ให้กับประเทศ สิ่งเหล่านี้นะคะก็จะมีผลให้เศรษฐกิจขยายตัวในระยะยาวนะคะเพิ่มความสามารถในการชำระหนี้ในระยะยาว นะคะ ในทางกลับกันนะคะถ้าก่อหนี้มาแล้วนำไปใช้กับนโยบายประชานิยมซึ่งมีแนวโน้มที่จะส่งผล เฉพาะในระยะสั้น ก็ควรจะลดส่วนนั้นลงไปนะคะรัฐบาลก็ควรจะนะคะฉะนั้นสรุปก็คือยกระดับการใช้จ่ายในส่วนที่จะเพิ่มศักยภาพนะคะในการขยายตัวของเศรษฐกิจในระยะยาว ตัดลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะหรือส่วนที่กระตุ้นเศรษฐกิจแค่ในระยะสั้น ที่ไม่ยั่งยืนนะคะขณะเดียวกันนะคะ รัฐบาลก็ควรที่จะต้องมองหา ทางในการปรับเพิ่มฐานรายได้ของภาครัฐนะคะอาจจะขยายฐานภาษี ให้เก็บภาษีได้มากขึ้นเพราะจากตัวเลขในปัจจุบันจะถือว่าการเก็บรายได้ของประเทศไทยยังถือว่าอยู่ในระดับต่ำ นะคะ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยเลยนะคะหรือ เทียบกับที่กองทุน IMF ตั้งไว้นะคะการเก็บรายได้ของประเทศไทยในด้านของภาษีอยู่ในระดับต่ำ กว่าที่ควรจะเป็นนะคะ ฉะนั้นนะคะโดยสรุปนะคะก็คือว่า รัฐบาล ควรจะให้ความสำคัญนะคะกับการใช้จ่ายนะคะควรที่จะจัด priority ใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นนะคะแล้วก็ส่วนที่กระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาวเท่านั้นนะคะขณะเดียวกันลดการใช้จ่ายส่วนที่ไม่จำเป็นและพยายามขยายฐานภาษีเพื่อช่วยเพิ่มรายได้ในอนาคตนะคะควบคู่กันไปนะคะฉะนั้นวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะของรายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านกลับมาติดตามได้ใหม่นะคะในวันพุธหน้าทาง Chula Radio Plus วันนี้ขอบคุณค่ะ
รู้เท่าทันเศรษฐกิจเกาะติดการเมืองเรื่องใกล้ตัว ติดตามเรื่องเด่น เปิดประเด็นสำคัญ ในรายการพินิจเศรษฐกิจการเมือง